นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการรอบรั้วชุมชนคนกุดน้ำใสจะพาท่านผู้ชมมานมัสการองค์พระพุทธศรีมงคล หรือหลวงพ่อใหญ่ที่วัดศรีมงคล บ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น องค์พระพุทธศรีมงคล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบหก เมตร หล่อด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก นับเป็นองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอำเภอน้ำพอง รายการรอบรั้วชุมชนคนกุดน้ำใสจึงนำทุกท่านมาเพื่อแนะนำเพื่อทราบถึงความเป็นมาในการสร้างองค์พระพุทธศรีมงคล ซึ่งเป็นศูนย์รวมความศรัทธา ความสามัคคี และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวกุดน้ำใส และพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ณ วัดศรีมงคล บ้านกุดน้ำใสแห่งนี้ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสวัดศรีมงคล ดิฉันขอทราบถึงความเป็นมาในการจัดสร้างองค์พระพุทธศรีมงคล ทราบว่าสร้างจากแรงงาน และผู้ที่มีความศรัทธาของชาวตำบลกุดน้ำใส รวมถึงผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
เจริญพรนะนั่นนี่ก็สืบเนื่องมาจาก ทาง กำนันตำบลกุดน้ำใส นายรังสรรค์ทองโคตร แล้วก็นายกเทศมนตรีตำบลกุดน้ำใส นายวิรัตเย็นสบาย แล้วก็พร้อมด้วยอาตมา แล้วก็ชาวบ้าน กุดน้ำใสของเรา ได้ร่วมแรงร่วมใจกันว่าเออสถานที่ตรงนี้ ตรงที่มีศาลาทั้งสองข้างทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกแล้วก็ มีโบสถ์วิหารทางด้านทิศใต้แล้วก็มีกุฏิทางด้านทิศเหนือ สถานที่ตรงกลางเป็นที่ว่างเปล่า เราปรึกษากันว่าเออน่าจะมีองค์พระประธานใหญ่ ไว้สำหรับกราบไหว้บูชา ใน บรรดาพุทธบริษัท ที่เดินทางมา สู่วัดของเรา ว่าสถานที่ตรงนี้ ควรจะมีพระประธานองค์ใหญ่ ซึ่งเราได้ ปรึกษาหารือกันแล้วว่าเราสมควรจะสร้าง พระประธานองค์ใหญ่ขึ้น เราจึงได้ตกลงกันกับชาวบ้าน
ค่ะ
โดยมีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการสร้างในครั้งนี้ มีผู้ร่วมบริจาคตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักหมื่นบาท จำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คน มากกว่า หนึ่งหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทจำนวน หกสิบเจ็ด คน ตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป จำนวน เก้า คน รวมเป็นเงิน ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยเฉพาะประธานฝ่ายฆราวาส นายเอกราชช่างเหลา ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน จำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาท มีการ วางศิลาฤกษ์ เมื่อวันเมื่อเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งเสร็จพิธี สมบูรณ์ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงที่มีการก่อสร้างองค์พระพุทธศรีมงคล ได้ใช้แรงงานจาก ชาวตำบลกุดน้ำใสและผู้มี ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ในการ เท องค์พระ ซึ่งเป็นภาพที่แสดงถึงความสามัคคีและ ศรัทธาอย่างแรงกล้า ของพุทธศาสนิกชน จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์
แล้วนามขององค์พระพุทธศรีมงคลมีความเป็นมาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ส่วนนาม ของพระพุทธศรีมงคลนี้ เป็นนามที่เอาวัด เป็นเกณฑ์
ค่ะ
เอาวัดเป็นเกณฑ์ วัดศรีมงคล ซึ่งเรามีหลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อใหญ่
ค่ะ
เราก็เรียกหลวงพ่อใหญ่แต่ว่า ทาง ชื่อ ที่พระราชปริยัติโสพล รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ท่านได้ แต่งตั้งว่า เราจะต้องเอาชื่อวัด มาเป็นชื่อของหลวงพ่อใหญ่คือ วัดศรีมงคล เราก็ต้องตั้งชื่อหลวงพ่อใหญ่ว่าพระพุทธศรีมงคลคือเป็นสิริเป็นมงคล
ค่ะ ในโอกาสที่รายการรอบรั้วชุมชนคนกุดน้ำใสได้พาท่านผู้ชมมานมัสการองค์พระพุทธศรีมงคลนะคะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีมงคล ให้ธรรมะอันเป็นข้อคิดสำหรับชาวตำบลกุดน้ำใส รวมถึงท่านผู้ชมด้วยเจ้าค่ะ
เจริญพร สำหรับ การให้ข้อคิดธรรมะ สิ่งที่เรา พึงทำ คือ ทำดี คิดดีทำดี มีศรัทธาในสิ่งที่เราทำ แล้วก็อย่าทิ้งอย่าทิ้งพระสัทธรรม อย่าเมื่อตนได้รับความทุกข์ แล้วก็จงตามความสุขและความทุกข์ให้ทัน ถ้าสิ่งเหล่านี้ เรา คิดดีทำดี มีศรัทธาในสิ่งที่เราทำนั้น เมื่อเราสร้างอะไรทำอะไรเราก็ต้องมีศรัทธา ในการ สร้างศรัทธาที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะชาวพุทธของเราแล้วก็ เมื่อเราพบความทุกข์อย่าทิ้งสัจธรรมอย่าทิ้งพระสัทธรรม เพราะว่าถ้าเรา มีความทุกข์แล้ว เราต้องเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพิจารณา ในสัจธรรมนี้ จึงจะ ช่วยให้บรรเทาความทุกข์ไปได้ แล้วก็อย่างที่สาม สิ่งที่เรา ควรตามให้ทันคือ เราควร ตามรู้ความสุข ตามรู้ความทุกข์ ให้ทัน เมื่อเรามีสุข เราก็รู้ว่าสุขเกิดขึ้นกับเราแล้ว แต่เมื่อสุขหมด ความทุกข์เกิดขึ้นกับเรา เราก็ต้องทำให้ทันว่าความทุกข์ได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว นี่แหละคือสิ่งเหล่านี้คือเราต้องตามให้ทันแล้วเราจะ พบกับความสุข ในชีวิตของเราและครอบครัวของเราขอเจริญพร
รายการรอบรั้วชุมชนคนกุดน้ำใสเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องน่ารู้เรื่องที่น่าสนใจในแง่มุมต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในตำบลกุดน้ำใสหากท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นติชมข้อเสนอแนะต่างๆสามารถไปโพสต์แนะนำได้ที่ Facebook เทศบาลตำบลกุดน้ำใสหรือที่กระดานข่าว ดับเบิลยู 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 ดอท กุดน้ำใส ดอท คอม ได้ตลอดเวลาค่ะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะ